ผ่านมาแล้วสองปี นับตั้งแต่ที่พวกเขาเจอกันครั้งแรก และเผชิญกับเหตุการณ์สยองขวัญมาด้วยกัน ทั้งห้าคนกลายเป็นเพื่อนสนิทที่ร่วมงานกันมาตลอด พวกเขารับงานจากบริษัทใหญ่ที่เคยร่วมงานกันมาก่อน งานนี้เป็นโครงการซ่อมแซมและต่อเติมบ้านสวนทรงไทย หลังใหญ่เลยทีเดียว แต่อยู่เข้าไปลึกในชนบท ก่อนจะเริ่มงาน ทีมงานได้รับมอบหมายให้เข้าไปสำรวจพื้นที่ และเป็นหน้าที่ของป๊อปกับตั้ง ที่ต้องเข้าไปตรวจดูพื้นที่ในช่วงเย็น เพื่อเตรียมวางแผนงานซ่อมแซม ป๊อปและตั้งเดินทางมาถึงบ้านสวนในช่วงเย็น ดวงอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้า พื้นที่โดยรอบเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ให้บรรยากาศร่มรื่น แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเงียบวังเวงแปลกๆ ที่นี่กว้างกว่าที่คิดว่ะ ตั้งพูดพลางมองไปยังตัวบ้าน บ้านเป็นเรือนไทยไม้หลังใหญ่ ตั้งอยู่กลางสวน มีระเบียงกว้างขวาง และบันไดไม้ทอดยาวไปยังตัวบ้าน เสาไม้ที่รองรับโครงสร้างยังคงแข็งแรง แต่ร่องรอยของกาลเวลาทำให้บางส่วนดูทรุดโทรม ป๊อปเดินขึ้นบันไดขึ้นไป แล้วลองผลักประตูไม้เก่า มันไม่ได้ล็อกว่ะตั้ง ป๊อปพูดชวนให้เข้าไปดู ทันทีที่ก้าวเข้าไปในบ้าน กลิ่นอับของไม้เก่าก็โชยเตะจมูก แสงสุดท้ายของวันลอดผ่านหน้าต่างกระจกออกมา ทำให้ภายในดูสลัวเต็มไปด้วยเงามืด ป๊อปเปิดไฟฉายส่องดูภายใน ทุกอย่างดูเหมือนทิ้งร้างมานาน เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่ายังคงอยู่ในสภาพเดิม โต๊ะทานข้าวยังมีจานและชามวางอยู่ เหมือนเจ้าของเพิ่งลุกจากโต๊ะไปไม่นาน รู้สึกเหมือนมีคนอยู่ที่นี่ตลอดเลยว่ะ ตั้งพูดเสียงเบา ป๊อปพยักหน้าตาม แต่ก็ไม่มีใครอยู่มานานแล้ว ทั้งสองเดินสำรวจไปเรื่อยๆ ขึ้นไปยังชั้นสองของบ้าน เมื่อก้าวเท้าขึ้นบันได ไม้ส่งเสียงเอียดอาร์ตไปทั่ว แต่ทันทีที่ขึ้นไป กลัก เสียงเหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวจากห้องหนึ่งข้างบน ตั้งหันไปมองป๊อปก่อนจะกระซิบเบาๆ เสียงอะไรวะ ป๊อปกลืนน้ำลายก่อนจะตัดสินใจเปิดประตูห้องนั้นเข้าไปดู ภายในห้องเป็นห้องนอนเก่า เตียงไม้อยู่ในสภาพดี ผ้าปูที่นอนสีขาวขาดเป็นหย่อมๆ แต่ที่ทำให้พวกเขาขนลุกคือ เก้าอี้ไม้โยกตัวหนึ่ง ที่กำลังขยับเองช้าๆ ไม่มีลม ไม่มีใครอยู่ในห้อง แล้วมันขยับได้ยังไง ตั้งหันไปมองป๊อป อย่าบอกนะว่า ก่อนที่ป๊อปจะพูดอะไรต่อ เก้าอี้ก็หยุดโยกกระทันหัน ราวกับรู้ว่ามีคนกำลังจ้องมันอยู่ ทั้งสองยืนนิ่ง ไม่กล้าขยับเขยื้อน กึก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 ก๊อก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 เสียงเคาะดังขึ้นจากหน้าต่างข้างนอก ทั้งสองสะดุ้ง หันไปมองทันที ด้านนอกหน้าต่างมีเงาของใครบางคนยืนอยู่ ป๊อปรีบส่องไฟฉายออกไปที่หน้าต่าง แต่สิ่งที่พวกเขาเห็นกลับทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น มีร่างหนึ่งยืนหันหลังอยู่ริมระเบียง ผมยาวสยาย หลังโค้งราวกับคนชรา แต่สิ่งที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ เหมือนเท้าจะไม่แตะพื้น ตั้งกระตุกแขนป๊อป ออกไปจากที่นี่กันเถอะ แต่ทันใดนั้นร่างนั้นค่อยๆหันมามองพวกเขา แต่กลับไม่มีใบหน้า ป๊อปไม่รอช้า รีบผลักตั้งพากันหนีลงจากบ้านกันอย่างรวดเร็วแบบไม่คิดชีวิต จนมาถึงที่รถก็รีบขับขึ้นรถออกจากนอกพื้นที่อย่างรวดเร็ว ทั้งคู่หอบหายใจแทบไม่ทัน ขณะที่รถแล่นออกมาจากบ้าน ป๊อปพยายามตั้งสติและขับรถไปให้เร็วที่สุด งานนี้มันจะดีเหรอวะ บ้านผีสิง ตั้งพูดเสียงสั่น ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เงินก็อยากได้ ผีก็ไม่อยากเจอ ป๊อปพูดต่อ พวกเขารู้ดี บ้านสวนแห่งนี้ไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่คิดไว้